ปี 2021 อาจจะถือว่าเป็นปีที่สถานการณ์หลาย ๆ อย่างยังไม่ดีขึ้นอย่างที่ควรจะเป็น เพราะเรายังอยู่ในช่วงเวลาของการอดทนอดกลั้น ไม่มากก็น้อยตามวิถีชีวิตของแต่ละท่าน แต่สิ่งหนึ่งที่ยังทำให้เรามีความสุข ได้หลีกหนีจากโลกความจริง นั่นก็คือวิดีโอเกม มันคือที่ที่เราได้ทำในสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ มันคือสิ่งที่มอบประสบการณ์วิเศษ และเป็นที่พักใจของใครหลายคน จริงอยู่ว่าในปีนี้อาจจะมีบางเกมที่เราผิดหวัง แต่ก็มีอีกหลายเกมที่มาพร้อมกับคุณภาพคับแก้ว จนเราไม่อยากให้ท่านผู้ชมมองข้ามสำหรับปีนี้เราไม่ให้รางวัลเป็นที่สุดของสาขาใดๆละ เอาเป็นว่าทั้ง 10 เกมนี้คือที่สุดประจำปี 2021 และนี่คือ GamingDose The Best 2021 มากันที่เกมแรก Deathloop อาจจะถือเป็นเกมที่ค่อนข้างเสียงแตก สำนักรีวิวว่าดี แต่ผู้เล่นหลายคนก็ไม่ชอบ ด้วยความที่ระบบเกมอาจจะดูธรรมดาไปนิด ทั้งในแง่ของเกมแอคชั่นหรือว่าแนว shooter แต่ Deathloop คือการใช้ความเป็นวิดีโอเกมอย่างคุ้มค่า เพราะถ้าไม่ใช่วิดีโอเกมก็คงมอบประสบการณ์แบบนี้ไม่ได้ Deathloop จะเล่าเรื่องผ่านวันเวลาแค่วันเดียว ในหนึ่งวันที่ติดอยู่ในลูป คุณต้องเรียนรู้ทำความเข้าใจเพื่อหาทางออกจากลูปนี้ มันเป็นการเล่าเรื่องที่เนียนไปกับเกมการเล่น เพราะว่าการลองผิดลองถูก การเวียนว่ายตายเกิด นั่นคือการผจญภัยของตัวเอก และแทนที่เกมจะมีตัวร้ายหลักที่เป็นบอสให้เราจัดการ ตัวร้ายหลักของ Deathloop กลับกลายเป็นผู้เล่นด้วยกันจริง ๆ ที่เขาสามารถบุกเข้ามาต่อสู้กับเราได้ หรือเราเนี่ยแหละจะรับบทเป็นตัวร้ายเข้ามา PVP กับผู้เล่นที่เป็นตัวเอก มันอาจจะเหมือนเป็นกิมมิคเล็ก ๆ ของเกมการเล่น แต่จริงๆ แล้วนั่นคืออีกส่วนหนึ่งของเรื่องราวใน Deathloop แม้ว่าระบบเกมอาจจะไม่ได้โดดเด่นมาก แถมการ PVP ก็ยังมีปัญหาความแหลก แต่เราก็ยังอยากให้ลองสัมผัสเกมนี้ เพราะความสร้างสรรค์ล้วนๆเลย เกมต่อมานั่นคือ Forza Horizon 5 ในภาค 4 ของ Forza Horizon มันเป็นภาคที่รับคำชมจากหลายสำนัก ว่าเป็นเกม Racing Open World ที่ดีที่สุดแห่งทศวรรษสำหรับเกมที่ได้รับคำชมขนาดนั้น การจะทำภาคต่อก็เป็นงานยากแล้ว แต่ภาค 5 ที่ออกมาก็ยังรักษามาตรฐานเดิมไว้ได้ Forza Horizon 5 เป็นการนำภาคที่แล้วมาทำให้ดีกว่าเดิม ปรับแต่งการขับรถให้สนุกขึ้น ยกระดับกราฟิกให้สวยยิ่งกว่าเดิม ภายในแผนที่ของประเทศเม็กซิโกที่อัดแน่นไปด้วยรายละเอียด และโหมดเกมกับกิจกรรมที่มีให้เล่นเยอะมาก ทั้งแบบเล่นคนเดียวและแบบ multiplayer ให้เราเล่นมันได้เป็นพันชั่วโมงโดยไม่มีเบื่อ ด้วยการรักษาของเดิมเอาไว้ แต่ทำให้มันดีขึ้น สวยขึ้น พร้อมกับคอนเทนต์ที่จัดเต็มตั้งแต่วางขาย ไม่แปลกเลยที่ Forza Horizon ยังคงเป็นแชมป์เกมแข่งรถ Open World จนถึงตอนนี้ และสำหรับปีนี้คงจะขาดไม่ได้ It Takes Two เกมที่ทีมงานเราเชียร์มาตั้งแต่วางขายแล้ว ว่าต้องได้รางวัลอะไรสักอย่างติดมือไปบ้างอะแล้วมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆ เพราะฉะนั้นถ้าเกมนี้ไม่อยู่ใน The Best 2021 ของเรา มันต้องมีอะไรบางอย่างผิดพลาดแล้วล่ะ It Takes Two เป็นเกมจาก Hazelight Studio ที่ยังคงเน้นเอกลักษณ์เหมือนกับผลงานก่อนๆคือเป็นเกมที่บังคับให้คุณต้องเล่น 2 คน 2 คนเท่านั้นเล่นคนเดียวไม่ได้ คือเกมนี้ถึงขนาดเอาเป็นชื่อเกมอะคิดดูแล้วกัน นี่คือเกมที่เล่าถึงความสัมพันธ์ในครอบครัวที่กำลังจะแตกแยก แต่แล้วก็เกิดเหตุการณ์บางอย่างที่ทำให้พ่อแม่ของครอบครัวนี้ต้องผจญภัยไปด้วยกัน เกมการเล่นของ It Takes Two จะเป็นการเอาหลาย ๆ เกมมารวมไว้ในเกมนี้ ทุก chapter จะพาให้เราเจอกับเกมการเล่น ที่เราอาจจะเคยเล่นมาจากเกมอื่นแล้ว แต่มันจะต่างตรงที่ว่าเกมนี้ถ้าจะผ่านไปได้ต้องไปด้วยกัน 2 คน ใครกำลังหาเกมสนุก ๆ เอามาเล่นกับคนรอบตัว นี่คือเกมที่คุณต้องไม่พลาดเลย เปลี่ยนบรรยากาศมาเป็นเกม fighting กันบ้างสำหรับปีนี้เรายกให้ Melty Blood Type Lumina ถือเป็นปีที่เลือกยากสำหรับคอเกมต่อสู้ ว่าเกมไหนจะถือว่าดีที่สุด แต่ Melty Blood Type Lumina ก็ชนะเกมอื่นไปอย่างเฉียดฉิว ในภาคนี้เขาได้ทำการปรับระบบการเล่นให้เข้าถึงง่ายกว่าเดิม แต่ก็ยังต้องการทักษะและชั้นเชิงในการเล่น เพื่อการเล่นในระดับที่สูงขึ้น ใครที่สามารถเล่นเกมนี้ได้อย่างชำนาญ มันจะทำให้เกมดูตื่นตาตื่นใจมาก แม้ว่ากราฟิกจะเป็นแบบ 2 มิติ แต่ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้เล่นมือใหม่ หรือว่ามือเก่าที่เล่นมานานแล้ว นี่ก็เป็นเกมที่ทุกคนสนุกกับมันได้ แถมด้วยระบบเชื่อมต่อแบบ Rollback Netcode เปิดโอกาสให้ผู้เล่นจากทั่วโลกมาสู้กันได้ โดยไม่มีอาการ lag ถ้าคุณเป็นแฟนเกม fighting และรอคอยการกลับมาของ Melty Blood นี่คือเกมต่อสู้ประจำปีนี้ที่คุณไม่ควรพลาด และอีกหนึ่งตำนานที่กลับมาอีกครั้ง Metroid Dread ท่ามกลางกระแสการชุบชีวิตเกมดังในอดีตด้วยการรีเมค แต่ Metroid ไม่ขอตามกระแส เพราะทีมงาน Mercury Steam เลือกที่จะทำการสานต่อ Metroid หลังจากหายไปนานถึง 19 ปี Metroid Dread นำเสนอเอกลักษณ์ของเกมแอคชั่น Side Scrolling อย่างลงตัว ด้วยการดีไซน์ฉากที่ฉลาด และยังเปลี่ยนให้ Metroid กลายเป็นเกมที่ทุกคนเข้าถึงได้ แถมด้วยกราฟิกที่สวยที่สุดเท่าที่เครื่อง Nintendo Switch จะทำได้ณเวลานี้ นี่เลยเป็นอีกหนึ่งเกมที่คนมีเครื่อง Switch ต้องได้ลองสักครั้งหนึ่ง ถึงจะไม่เคยสัมผัสเกมตระกูล Metroid มาก่อน แต่ก็รับรองว่าคุณจะสนุกจนวางไม่ลง แต่นั่นก็ไม่ใช่เกมเดียวที่กลับมา เพราะปีนี้ยังมี Psychonauts 2 นี่คือเกมม้ามืดที่หลายคนอาจจะไม่รู้จัก ซึ่งก็ไม่ต่างกับตอนที่ภาคแรกออกมาในปี 2005 ระดับความเป็นที่รู้จักพอๆกับตอนนี้เลย แต่เราก็อยากให้ท่านผู้ชมได้ลอง เพราะมันคือเกมที่มีเนื้อเรื่องและการนำเสนอที่ยอดเยี่ยมมาก ถ้าเอาแบบเข้าใจง่ายๆ เกมนี้คือ Inception ฉบับการ์ตูน มันเป็นการพาเราเข้าไปสำรวจและผจญภัยภายในโลกจิตใจของมนุษย์ Psychonauts 2 คือการตีความเรื่องใกล้ตัวของพวกเรา อย่างเรื่องสุขภาพจิต เรื่องของอารมณ์ เปลี่ยนให้มันเป็นโลกของวิดีโอเกม แต่เราก็ยังเข้าใจความหมายที่เกมพยายามจะสอนให้เรา และในด้านของเกมการเล่นมันก็สนุกไม่แพ้เกมฟอร์มยักษ์ในปีนี้ ในแง่ของเกมแนว Action Adventure มันอาจจะไม่ได้โดดเด่นกว่าเกมอื่น แต่เรื่องของการนำเสนอการตีความปัญหาจิตใจ ให้มันกลายมาเป็นวิดีโอเกม นี่คือความพิเศษที่คุณจะได้จาก Psychonauts 2 สำหรับเกมต่อไปถึงหลายคนอาจจะยังไม่มีเครื่องเล่น แต่เราก็อยากแนะนำเกมนี้ Ratchet and Clank Rift Apart ภาคล่าสุดของเกม Action Adventure ที่อยู่คู่บุญมากับ PlayStation กลับมาอีกครั้งด้วยดีกรีระดับ Next Gen ในปี 2021 นี่คือเกมที่ใช้ลูกเล่นของเครื่อง PlayStation 5 ได้ดีที่สุด มันไม่ได้เป็นแค่เกมภาคต่อ แต่มันเป็นผลงานชิ้นเอกของ Insomniac Games ทุกอย่างในเกมนี้ได้รับการขัดเกลา ทั้งจังหวะการเล่าเรื่อง การออกแบบ gameplay รวมถึงดนตรีประกอบทำให้เรารู้สึกเหมือนกำลังดูหนัง CG ฟอร์มยักษ์ตลอดการเล่น ที่คุณจะสนุกกับมันตั้งแต่เริ่มยันจบเกม และด้วยกราฟิกกับระบบเสียงที่มาแบบ Next Gen ของแท้ ใครที่เพิ่งซื้อทีวีดีๆ หรือว่าเครื่องเสียงเทพๆ ก็อย่าลืมว่าคุณต้องได้ลองเกมนี้ และเราก็หวังว่าทุกคนจะได้เครื่องมาเล่นสมใจเร็วๆนะครับ และในปีนี้คงจะขาดซีรีส์ขวัญใจหลายคนไม่ได้ Resident Evil Village นับจาก Resident Evil 7 ตอนนี้ก็ 3 ปีแล้วที่ Resident Evil ได้ลองทำมุม First Person แถมกลับมาสู่รากเหง้าแห่งความเป็น Survival Horror แต่ในภาคนี้มันเป็น Survival Horror ที่ดุเดือดกว่าเดิม Resident Evil Village คือการรวมทุกองค์ประกอบของความเป็น Resident Evil มันคือฉากหลังที่มีเอกลักษณ์ ทั้งสวยงามทั้งน่ากลัว มันคือการเผชิญหน้าที่ดุเดือดทำให้ผู้เล่นต้องตื่นตัวต้องใช้ไหวพริบ มันคือการสำรวจที่มีรางวัลตอบแทน ยิ่งช่างสังเกต ยิ่งกอบโกยได้มาก มันก็ยิ่งทำให้เราแกร่งขึ้น มีโอกาสรอดเยอะขึ้น นี่คือการสร้างความระทึก ความน่ากลัวในแบบฉบับของ Resident Evil และการสร้างความติดพันเหมือนกับที่ Resident Evil 4 เคยทำเอาไว้ ก็หวังแค่ว่าในภาคต่อไป Resident Evil จะสามารถก้าวข้ามภาคนี้ไปได้ และถ้าใครยังไม่เคยเล่นยิ่งต้องลองเล่นเลยครับ ต่อกันด้วยเกมฟอร์มยักษ์อีกเกม Tales of Arise อีกหนึ่งซีรีส์เกม RPG ที่มีชื่อมานานมาก ที่ผ่านมาอาจจะมีบางภาคที่ไม่ค่อยถูกใจแฟนๆ แต่คราวนี้มันกลับมาสู่รูปแบบที่ควรจะเป็น ด้วยเนื้อเรื่องที่วางบทมาได้อย่างลื่นไหล กับการรวมทีมผจญภัยเพื่อล้างคำสาปของชิออน ค้นหาอดีตของอัลเฟน และการตามหาเป้าหมายชีวิตของสมาชิกในทีม บวกกับระบบต่อสู้ที่พัฒนาขึ้นจากเดิมในสเกลที่ใหญ่ขึ้น แถมยังมี quest กับศัตรูที่รอให้ผู้เล่นได้ท้าทายฝีมือ ทุกองค์ประกอบของ Tales of Arise คือความเป็นเกม RPG แห่งปี สำหรับใครที่เป็นแฟน JRPG นี่คือเกมที่ทำดีที่สุดในปี 2021 และเกมสุดท้ายที่หลายคนอาจจะนึกไม่ถึง Unpacking เปลี่ยนบรรยากาศจากการเข้าไปอยู่ในโลกแฟนตาซี กลายเป็นการทำอะไรที่คล้ายกับโลกความจริง การได้ขนของเข้ามาอยู่ในบ้านใหม่ มันเป็นความฟินอะไรบางอย่างที่เราอาจจะไม่ได้ทำบ่อยๆ นี่คือการเอาความฟินแบบนั้นมาทำเป็นเกม Unpacking จะเป็นการจำลองการย้ายบ้าน เราจะได้แกะกล่องเก็บของหลังจากย้ายเข้าไปอยู่ที่ใหม่ คุณจะเพลินไปกับการตกแต่งสิ่งของให้เรียบร้อย หรือให้มันสวยถูกใจเรา ใครเป็นมนุษย์เจ้าระเบียบ คุณจะโดนเกมนี้ดูดเวลาแบบไม่รู้ตัวเลย และเกมนี้ยังมาพร้อมกับไฟล์เสียงกว่า 14,000 ไฟล์ ของทุกชิ้นเวลาวางบนพื้นผิวที่ต่างกัน จะเกิดเสียงที่ไม่เหมือนกันเลย คล้ายกับการตกแต่งบ้านในชีวิตจริง ใครเป็นมนุษย์ OCD อยากหาอะไรฟินๆ หรือกำลังหาเกมเพื่อการผ่อนคลายจริงๆ นี่คือเกมอินดี้ม้ามืดแห่งปี 2021 แต่เล่นแล้วก็อย่าลืมเก็บบ้านเก็บห้องตัวเองจริงๆด้วยนะครับ ก็จบไปแล้วทั้ง 10 เกมที่พวกเรายกให้เป็นที่สุดแห่งปี 2021 คือไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นเกมฟอร์มยักษ์หรือเป็นเกมที่ดีรอบด้าน ถ้ามันเป็นเกมที่เล่นสนุกมีความโดดเด่นไม่เหมือนใคร เราก็อยากแนะนำให้ท่านผู้ชมได้เล่น มาถึงตรงนี้เราก็ขอขอบคุณแว่นถนอมสายตา Ophtus ผู้สนับสนุนให้เกิดแคมเปญนี้ ใครที่เล่นเกมนานๆ มองจอภาพทั้งวัน ก็เหมาะมากกับการใช้แว่นตาจาก Ophtus ที่จะช่วยลดแสงสีฟ้าเพื่อถนอมสุขภาพสายตา และลดอาการตาล้าจากการมองจอติดต่อกันเป็นเวลานาน ถ้าใครสนใจก็สามารถเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมจากลิงก์ในแคปชั่นของวิดีโอนี้ สุดท้ายนี้พวกเราทีมงาน GamingDose ก็ขอสวัสดีปีใหม่แก่ท่านผู้ชมทุกท่าน และขอให้สนุกกับการเล่นเกมนะครับ